โอเคค่ะ ค่ะ มาพบกันในช่วงที่สองนะคะ ของหมอยามหาชนค่ะ หมอเมย์ก็คุยค้างกันถึงเรื่องของวิธีการรักษาตกขาวค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะว่า เอ๊ะ มันมีความผิดปกติในช่องคลอดแล้วก็เกิดตกขาวขึ้น แล้วเราจะจัดการยังไงดีอ่าสวัสดี Delicious ค่ะ ขอบคุณมากกดแชร์ด้วยนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ เวลาเรามีข้อคำถามเกี่ยวกับตกขาวเนี่ยควรจะวิ่งมาร้านยาแล้วก็บอกเลยนะว่าขอซื้อยาสอด อ่ะยาสอดมันคืออะไรล่ะ เดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพเลยค่ะ ยาสอดก็เป็นเช่นนี้ค่ะ ยาสอดก็เป็นยาเม็ดนะคะ ที่เรียกว่าแท็บเล็ตหรือยาเม็ดยา แต่เป็นเม็ดยาที่ไม่ได้ใช้รับประทาน เป็นเม็ดยาที่สอดเข้าไปในไหนคะ ในช่องคลอดค่ะทุกคน โอ้โห มันไม่ใช่เรื่องที่ น่ากลัวนะคะ เพราะในเมื่อมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นในช่องคลอด ก็ต้องจัดการเขาเรียกว่ายาเฉพาะที่ค่ะ เฉพาะที่เฉพาะทางว่างั้นเถอะ <laughs> ที่ไหนล่ะ ก็ติดเชื้อที่ไหนมีอาการผิดปกติที่ไหนคือในช่องคลอดก็ต้องสอดเข้าไปในช่องคลอดนะคะ ลักษณะเม็ดยานะคะ ใครที่ดูทาง Facebook Live อยู่นะคะ จะเห็นรูปเม็ดยาเหมือนรูปอะไรคะ รูปกระสุนปืนนะคะ เป็น bullet shape นะคะ ซึ่งมีหัวปลายด้านหนึ่งเนี่ยแหลมเหมือนเล็บเราเนี่ย แล้วก็ด้านหนึ่งเนี่ยป้านนะคะ แล้วก็เม็ดยาบางแบรนด์ก็จะแบนๆค่ะ คือเหมือนไม่ใช่เม็ดกระสุนปืนกลมๆ แต่เป็นเม็ดแบนนะคะ ก็ดีต่อใจดีต่อช่องคลอด เพราะสอดเข้าไปก็จะได้รู้สึกว่ามันเล็กๆนะคะ เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ เวลาใช้ง่ายมากเลยค่ะทุกคน ก็ ฉีกฟอยล์หรือว่าฉีกพลาสติกที่หุ้มเม็ดยาออกก่อนด้วยนะคะ ยาสอดช่องคลอดมันจะมีซีลหรือว่าสิ่งที่หุ้มปิดอยู่ไม่ว่าจะเป็นฟอยล์อลูมิเนียมหรือฟอยล์พลาสติกก็ตามนะคะ ฉีกแล้วก็ ดันเม็ดยาออกมานะคะ เมื่อได้เม็ดยาแล้วนะคะ เราก็ทำยังไงคะ อ่า สอดเข้าไปได้เลย ทีนี้มีคนบอกว่าไม่รู้จะสอดยังไงอะหมอเมย์ใส่ไปในช่องคลอด อืม ยังไงล่ะ บางคนนะ ถ้าเป็นสุภาพสตรียังไม่มีแฟนนะ ก็แบบ อืม จะกระจีไหมเนี่ย อืม มันจะเข้าไปไหมเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะเด็กๆนะ อันนี้เคสล่าสุดนะคะ ที่เพิ่งมาปรึกษาหมอเมย์เนี่ย ก็เป็นพี่ๆผู้ใหญ่นะ ซึ่ง เอ่อ เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ ต้องพูดง่ายๆว่าถ้าคนไม่เคยมีประสบการณ์ในการใช้ยาสอดมาก่อน อาจจะเอ๊ะมีคำถามมันจะสอดยังไง เอาง่ายๆ เม็ดยาพอมันเป็นเม็ดแป้งมันอาจจะแห้งถูกไหมคะทุกคน แห้งก็นึกถึงเหมือนถ้าเรากินยาเม็ดแห้งๆมันติดคอมันกลืนไม่ลง เพราะฉะนั้นวิธีใช้ง่ายๆทำยังไงคะ ให้มันไม่แห้งก็จุ่มลงไปในน้ำไหมคะ หยิบเม็ดยาแล้วก็จุ่มนะ แต่จุ่มแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาเลยนะคะ จุ่มหนึ่งสองสามปึ๊ดขึ้นมาเลย โอเคเนาะ ไม่ต้องแช่ไว้ในน้ำให้มันนุ่มขนาดนั้นนะคะ จุ่มปุ๊บขึ้นมาเลยปุ๊บ ยกขาชันเข่าขึ้นค่ะ แล้วก็เอานิ้วนะคะ นิ้วดันสอดเข้าไปในช่องคลอดนะคะ เป็นอันจบนะคะ ถ้าบางคนบอกว่าอืมจะใช้นิ้วและเห็นมีอุปกรณ์ให้มาด้วยกับเม็ดยาสอดนะคะ ถ้าใครดูภาพอยู่อุปกรณ์นะคะ ก็จะแท่งประมาณเหมือนดินสออย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคน อย่างนี้เทียบให้ดูนะคะ เหมือนแท่งดินสอแบบนี้ แต่ปลายกระบอกนะคะ เขาจะมีลักษณะเหมือนกับเป็นช่องโพรงนะคะ ให้เราเสียบเม็ดยาลงไปที่ปลายกระบอกค่ะ กระบอกก็จะเป็นลักษณะเหมือนกระบอกฉีดยา กดตรงก้นปึ้ง ได้นะคะ ดังนั้นเมื่อตอนที่เราจะสอดเม็ดยา ก็ให้ดึงก้านออกมา ตรงนี้ก็จะเหลือช่องว่าง ก็ให้ใส่เม็ดยาลงไปที่ปลายกระบอก หลังจากนั้นก็นอนแยกขาอย่างที่บอก ปุ๊บหันกลับได้เลยจ้ะ เหมือนฉีดยาใช่ไหม ดันปลายเข้าไปในช่องคลอดสิคะทุกคน แล้วก็กดปุ้งที่ปลายเม็ดยาก็จะหลุดเข้าไปในช่องคลอดนั่นเองค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ทวนนะคะ ดึงก้านกระบอกสูบเหมือนกับกระบอกฉีดยาออกนะคะ ตรงนี้ก็จะเกิดปลายก็จะเกิดช่องว่างให้เราสอดเม็ดยาลงไป ดังนั้นเราก็แกะฟลอยด์แล้วก็เสียบเม็ดยาไปตรงปลายกระบอก ก้าน สอดเม็ดยา หลังจากนั้นก็เอากระบอกสอดเข้าไปในช่องคลอดนะจ๊ะ สอดเข้าไปเสร็จก็ดันปลายปุ้งโอเคเนาะ เม็ดยาก็ตกเข้าไปในช่องคลอด หลังจากนั้นก็ดึงก้านออกมา ไม่ได้เอาคาไว้นะคะ <laughs> ดึงก้านออกมานะคะ อันนี้ที่พูดเนี่ยมันเหมือนกับดูเป็นเรื่องขำนะว่า เอ๊ะ จะใช้ผิดใช้ถูก ก็จะมีคนไข้ใช้ผิดอยู่ทุกวันตลอดเวลานะคะ ดังนั้นก็ต้องอธิบาย เภสัชก็ต้องอธิบาย ใช้ไม่ถูกก็เดินมาปรึกษาหมอยา เภสัชที่ร้านยาเพื่อให้ได้รับคำอธิบายที่ถูกต้องนะคะ คุณก็จะใช้ยาอย่างปลอดภัยได้ผลค่ะ นะ กรณีที่ อ่า สอดเม็ดยาเรียบร้อยแล้วทำยังไงคะ ก็อยู่นิ่งๆก่อนนะคะนะคะ หรือบางคนบอกว่าเออไม่ได้จุ่มน้ำมันก็จะมีวิธี เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ถ้าไม่ใช่น้ำเราก็มีไฮโดรเจลหรือว่าเจลชนิดน้ำนะคะ หรือเจลลี่นะคะ ชนิดน้ำก็จะเป็นเหมือนกับเจลใสๆ แล้วก็บีบไปบนเม็ดยาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็สอดด้วยนิ้วก็ได้ค่ะ มันก็จะช่วยหล่อลื่นให้เม็ดยาลื่นแล้วก็หลุดเข้าไปในช่องคลอดได้ง่ายๆนั่นเองค่ะ เห็นไหม ฟังดูแล้วมันง่ายมากเลยใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวการใช้ยาสอดนะคะ แต่บางคนก็บอกว่าขอยากินด้วยได้ไหมคะหมอเมย์ได้สิคะจัดไป แต่ไม่ใช่ว่ากินยาอะไรก็ได้นะคะ ยาสอดเนี่ยจะมีตัวมาตรฐานอยู่หนึ่งชนิดที่มันครอบคลุมหมดทุกเชื้อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อโปรโตซัวนะคะ ก็คือเชื้อที่ทำให้มีสีมีกลิ่นผิดปกติไปของตกขาว นะ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมเดี๋ยวไปชมย้อนหลังนะคะ ในเบรกที่หนึ่งหมอเมย์อธิบายให้ฟังแล้วว่าตกขาวที่ผิดปกติไปมีลักษณะเป็นอย่างไร มีกี่ชนิดนะคะ ให้คุณได้ตอบคำถามว่า อ๋อ แบบนั้นแบบนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าจะใช้ยากินมียาอะไรที่กินแล้วหายจากอาการตกขาวได้บ้างนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน ยาฆ่าเชื้อนั่นเองค่ะ ก็ต้องไปวินิจฉัยหรือว่าให้เภสัชประเมินดูก่อนนะคะ หรือไปพบแพทย์มาก่อนนะคะ ว่า อาการตกขาวเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย เราจะใช้ยาในกลุ่มที่เรียกว่ายาปฏิชีวนะค่ะ หรือ แอนติไบโอติกส์ นั่นเองค่ะ ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็คือ ยาปฏิชีวนะค่ะ ในกรณีที่สองคือยาเชื้อรา เมื่อสาเหตุเกิดจากเชื้อรา ก็ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อราค่ะนะคะ กลุ่มยาฆ่าเชื้อราก็จะมีทั้งยารับประทานนะคะ แล้วก็ยาสอดช่องคลอดเมื่อครู่ที่หมอเมย์บอก แต่ยากินฆ่าเชื้อราเนี่ยก็จะสะดวกนะคะทุกคน มีชนิดที่กินครั้งเดียวเม็ดเดียวก็มีนะคะ หรือว่าถ้าใครจะกินแบบเอ่อชนิดที่กินไปสักสามวันก็มีนะคะ แล้วก็จะมียาปฏิชีวนะชนิดที่ฆ่าเชื้อดับกลิ่น นะ กลิ่นไม่พึงประสงค์เมื่อครู่ที่เราพูดถึงก็คือกลิ่นเหมือนบูด กลิ่นเหมือนคาว กลิ่นแรงนะคะ หรือตามทฤษฎีอาจจะใช้คำว่ากลิ่นเหม็นเหมือนหัวกุ้งเน่า ซึ่งมันจะมาพร้อมกับตกขาวที่มีสี อมเทา สีเขียวขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องไปยาไปเลือกยาฆ่าเชื้อที่มันฆ่าเชื้อเฉพาะ โดยเฉพาะกลุ่มที่เราเรียกว่าเชื้อที่ไม่ใช้ออกซิเจนนะคะ เชื้อพวกนี้มันจะดุกว่าเชื้อปกติค่ะทุกคน แล้วก็ต้องมาปรึกษาเภสัชนะ ว่าจะเลือกใช้ยาอะไรดีนะคะ ที่จะ เอาอยู่ ถ้าใช้ยาไม่ตรงกับเชื้อจะเกิดอะไรขึ้นคะ ก็ไม่หายไงคะ ใช้ยาไม่ตรงกับโรคมันก็ไม่หาย ใช้ยาไม่ตรงกับสาเหตุก็ไม่หาย ดังนั้นก่อนใช้ยาโดยเฉพาะยาปฏิชีวนะนะคะ ให้มาปรึกษาเภสัชหรือปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเลือกใช้ ไม่ควรไปซื้อยากินเองนะคะ หรือว่าไปเลือกตามที่เอ่อคนอื่นแนะนำนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะบางครั้งเนี่ยลักษณะของโรคแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ที่สำคัญเวลาจะใช้ยาฆ่าเชื้อจะต้องถามเรื่องอะไรคะ เรื่องประวัติการแพ้ยา ประวัติโรคประจำตัวของแต่ละคนที่กินยาหลายๆอย่างอยู่ ไม่เหมือนกันเลยนะคะทุกคน หมอเมย์ก็อยากจะบอกว่าเจอมาเยอะมากเลยค่ะ ที่ใช้ยาตามคำบอกของเพื่อน เพื่อนเคยเป็น เพื่อนเคยกินยานี้แล้วหาย แต่ตัวคุณกับเพื่อนสภาวะร่างกายไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีภาวะของโรคไม่เหมือนกัน อันนี้แหละที่หมอเมย์อยากจะให้เตือนให้ระวังว่าการใช้ยาโดยที่เป็นคำบอกจากผู้หวังดี คือเพื่อนเจตนาดี หรือคนที่เคยเป็นโรคเดียวกันเนี่ยอาจจะเจตนาดีบอกว่าใช้ยาตัวนั้นสิเธอ ใช้ยาตัวนี้สิเธอ แต่เธอ เธอ เธอ เธอไม่ได้เป็นเหมือนเขาทุกอย่างนะจ๊ะ บางทีมันอาจจะไม่หายก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะแจ็คพอตไปว่ายาไปตีกับโรคที่คุณใช้รักษาเรื่องอื่นอยู่ไงคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่หมอไม่อยากเตือนให้ความสำคัญว่าไม่ใช่กินยาอะไรก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้พอพูดถึงยาสอดแล้วก็กลุ่มยากินไประดับหนึ่งแล้ว ก็มีคนถามว่าหมอเมย์บางทีทำไมรู้สึกว่าเป็นตกขาวแล้วเป็นซ้ำนะคะ หมายความว่าเป็นเป็นหายหาย คำว่าเป็นเป็นหายหายเนี่ยจริงๆเนี่ยอาจจะหมายถึงภาวะของรอบเดือน เมื่อครู่เราคุยกันแล้วว่าตกขาวมันมีความสำคัญกับเรื่องของรอบเดือน หรือการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในรอบนะคะของเดือน ดังนั้นเนี่ย การเป็นเดือนที่แล้ว แล้วก็กลับมาเป็นใหม่อีกเดือนนึงนะคะ ถ้าเป็นกรณีที่ไม่ได้ติดเชื้อรุนแรงเนี่ยอาจจะหมายถึงเอ่อมีมูกข้นขึ้น หรือรู้สึกว่าตกขาวมันขาวข้นขึ้น เหนอะหนะไม่สบายตัวอะไรอารมณ์เนี้ยนะทุกคน แล้วก็พอมันออกมาติดกางเกงชั้นในก็รู้สึกว่าแบบ ฉันเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ฉันป่วยหรือเปล่า ฉันเป็นอะไรหรือเปล่า อ๋อ ฉันเป็น อ๋อ ฉันเป็นโรคติดต่ออะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย ก็ตกใจหวาดระแวงไปหมดเลย สวัสดีคุณ เอ่อ เอก เอกเนตรค่ะ คือฝากกดตามให้ด้วยนะคะ กดแชร์ด้วยนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ หมอเมย์จะบอกว่าไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าข่าวดีค่ะ มีผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดที่ไม่ใช่ยานะคะ ที่ช่วยคุณได้เรื่องของ หนึ่ง ระงับกลิ่น สอง เรื่องของภาวะที่ทำให้ไม่เกิดมูกข้นขึ้นมาง่ายๆนะคะ ความลับก็คือยกตัวอย่างเรื่องของ อาหารก่อนละกัน อาหาร you are what you eat อาหารที่ทำให้ตกขาวมันออกมาเยอะขึ้นนะคะทุกคน คือพูดง่ายๆว่าไม่เคยเป็นก็ดันจะมาเป็นเนี่ยแหละ เพราะกินอาหารเหล่านี้ สอง ถ้าเป็นอยู่อ่ะเป็นหนักกว่าเก่าอีก สาม เป็นอยู่แล้วไม่หายก็เป็นเพราะว่าอาหารที่กินนะคะ ยกตัวอย่างกลุ่มอาหารที่ต้องระมัดระวังในช่วงที่เป็นตกขาวก็คืออาหารหมักดองค่ะ อาหารที่มีลักษณะแช่หมักบ่ม หรือว่ามียีสต์นะคะ หรือว่ามีการ เอ่อ เขาเรียกว่าเติมเชื้อนะคะ ชนิดที่ เอ่อ มันทำให้เกิด เอ่อ กลิ่นนะคะ หรือเกิดก๊าซขึ้นมาภายในร่างกายได้ พวกนี้ก็จะทำให้ตกขาวออกมาเยอะขึ้น หรือว่าหายช้า ยกตัวอย่างนะคะ เช่นแหนมนะคะ หรือว่า เอ่อ อาหารหมักดองนะคะ หรืออาหารชนิดที่เป็นไงคะ ยีสต์ต่างๆ พวกนี้ก็มีคนบอกว่ากินแล้วมันฟูจ้านะคะ ก็จะหายช้า แต่ว่าก็จะมีชนิดกลุ่มที่เป็นโปรไบโอติกค่ะ โปรไบโอติกเขาก็จะบอกว่าเป็นเชื้อจุลินทรีย์ชนิดที่ดี เชื้อจุลินทรีย์ชนิดที่ดี เขาก็จะมาเป็นทหารมาสู้กับเชื้อที่ก่อโรคหรือเชื้อที่ทำให้เกิดอาการตกขาวผิดปกติ ดังนั้นเอาเชื้อดีมาสู้กับเชื้อที่ไม่ดี ก็เหมือนกับทหารภายในตัวร่างกายเราเองดีกว่าใช่ไหมคะ ดีกว่าเราไปใช้ยาแรง ก็เรียกว่าสู้กันตามธรรมชาตินะคะ กลุ่มเหล่านี้ก็จะเรียกว่าโปรไบโอติกส์นะคะ มีทั้งชนิดที่เป็นเม็ดแคปซูล มีทั้งชนิดที่เป็นอาหารนะคะ แล้วก็มีทั้งชนิดที่เป็นยาในกรณีที่ เอ่ออาการ ต้องการการรักษาก็ใช้แบบที่เป็นยาไปเลยค่ะทุกคน อ่าสวัสดีคุณ ที เอ็ม Club นะคะ ที เอ็ม ซี Club ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดแชร์ให้หมอเมย์ด้วยนะคะ วันนี้เรื่องตกขาวคาใจ ใครๆก็อยากมาปรึกษาเภสัชบอกว่าช่วยเคลียร์ให้หน่อย ก็เลยมีอีกหนึ่งสูตร อันนี้สูตรที่กินเองด้วย แล้วก็กล้าแนะนำคนอื่นอย่างเต็มปากเต็มคำเลย ก็คือสูตรของคลอโรฟิลนะคะ ซึ่งไปบวกกับคลอเรราเนี่ย ซึ่งเป็นโปรตีนจากสาหร่ายเซลล์เดียวอีกชนิดหนึ่ง คลอเรรานี่ถือว่าเป็น superfood นะคะ superfood คืออะไร superfood ก็คืออาหารที่มันอุดมไปด้วยอ่าสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วทำให้ร่างกายเราฟังก์ชันได้ค่ะอ่าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะทีมทีมงานบอกว่าสัญญาณกลับมาแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเช็คสัญญาณ Facebook Live นิดนึง สวัสดีอาจารย์แม่ค่ะ ขอบพระคุณที่มาติดตามนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอต่อในเรื่องของ สารที่ช่วยลดการตกขาว หมอเมย์สรุปให้ฟังนะคะว่า หนึ่ง คือเราใช้คลอโรฟิลสูตรในการช่วย อ่ะเดี๋ยวฝากทีมงานขึ้นภาพทาง Facebook Live ให้ด้วยนะคะ ขอเป็นคลอโรฟิลก่อนนะคะ จะมีคลอโรฟิลบวกคลอเรราค่ะ คลอโรฟิลจะเป็นภาพที่เป็นรูปน้ำนะคะ บางสูตรก็จะเป็นคลอโรฟิลจากใบหม่อน คลอโรฟิลจากต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะ สูตรพวกนี้เวลาผสมแล้วก็จะเป็นน้ำสีเขียวๆนะคะ เหมือนในรูปภาพนะคะ แล้วใครจินตนาการไม่ออกเดี๋ยวผมจะเอา TikTok Live ครั้งเก่าๆให้ดูนะคะ ก็จะได้เป็นเหมือนน้ำผักสีเขียวๆนั่นเองค่ะ แต่ที่แน่ๆพอมันฝาดนะ เราก็จะเติมพวกเปปเปอร์มินต์ค่ะ ไปดับกลิ่น มีใครชอบรสมิ้นท์บ้างคะ กลิ่นมิ้นท์มิ้นท์มิ้นท์เนี่ยดีมากเลยนะคะ ช่วยขับลม แล้วก็ยังช่วยเป็นไงคะ ทำให้กลิ่นหอมสดชื่น เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะตกขาวในช่องคลอดหรือในช่องปากอะไรก็ตามดับกลิ่นแล้วมันสดชื่นได้หมดนะคะ ถ้ามีเราใช้เปปเปอร์มินต์หรือสเปียร์มินต์ก็ได้นะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของ antioxidant ต้านอนุมูลอิสระ พอฟังแบบนี้โอ้ต้านอนุมูลอิสระ เดี๋ยวขอภาพคุณประโยชน์ของคลอโรฟิลจากงานวิจัยต่างๆเลยนะคะ ค่ะ ต้านอนุมูลอิสระแปลว่าอะไรคะ อ่า สวัสดีพี่เล็กค่ะ เวลาร่างกายนะคะ มีอนุมูลอิสระก็เหมือนเราหายใจ หายใจเข้าหายใจออกไปไงคะ มันก็เหมือนเผาไหม้อะสันดาปมันจะเกิดควันเกิดของเสียขึ้นมา ขอบคุณของขวัญจากพี่เล็กนะคะ หัวใจมาน่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ ก็คือร่างกายมันก็จะเสื่อมโทรมลงไป ก็อย่างที่บอกว่ามันกลิ่นภายในช่องคลอด มันก็จะเหมือนออกซิเดชันภายในเซลล์ เซลล์ก็เกิดขึ้นแล้วก็ตายไป แต่ถ้ามี antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระ มันจะช่วยชะลอความเสื่อมต่างๆนะคะ ความเจ็บป่วยแล้วก็การตายของเซลล์จะลดลง พี่เล็กบอกว่าส่งใจจ้าขอบคุณนะคะแหมน่ารักที่สุดเลยจริงๆคืออย่างนี้นะคะผมก็จะบอกว่า เวลาเราพูดถึงสารต้านอนุมูลอิสระ การบำรุงเลือดนะคะ เวลาพูดถึงไฟโตคลอโรฟิลเนี่ย มันจะทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยสะอาดจับออกซิเจนได้ดี แล้วก็ทำให้เซลล์ไม่ตายง่ายๆ ซ่อมแซมแผล เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเมื่อกี้หมอเมย์บอกแล้วใช่ไหมว่าเวลากลิ่นตกขาวหรือว่ากลิ่นปากในช่องปากเนี่ย มันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่มันอยู่ลึกๆอะทุกคน มันไม่มีออกซิเจนอะมันก็ทำให้เกิดกลิ่นบูดเน่า แต่เรานึกถึงความเป็นจริงนะ ถ้าอากาศดีนะ ของดีเลือดดีมันไปไล่ของเสียค่ะทุกคน กลิ่นก็หมดไป ไม่มีปัญหาเลยกลิ่นนะคะ หรือว่าสีอย่างที่บอกว่าตกขาวสีเขียวอมเทา สีตุ่นตุ่นสีไม่น่ามองเป็นไงคะ ก็ควรที่จะต้องอ่า เคลียร์ออกไปค่ะ ก็ต้องใช้พวก antioxidant นะคะ หรือถ้าเอาสาเหตุก็เมื่อกี้เราบอกแล้วว่ากินยาฆ่าเชื้ออะไรบ้างนะคะ แต่สูตรของคลอโรฟิลเนี่ยจะช่วยเรื่องของกลิ่น เรื่องของ clean นะคะ ให้สะอาด หรือเราอาจจะพูดเปรียบเลยว่าเป็นการดีท็อกซ์นั่นเองค่ะ ส่วน Chlorella นะคะเดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพ เอ๊ะ Chlorella มันคืออะไร มันมันมีคลอโรฟิลแล้วมันก็มี Chlorella Chlorella vulgaris หรือว่าเป็นสาหร่ายค่ะ เป็นแพลงก์ตอนพืชนะคะ ที่มีขนาดจิ๋วเหมือนเป็นเซลล์เดียวนะคะ แล้วเป็น superfood นะเมื่อครู่หมอไปบอกแล้วเป็น superfood นะคะ ขอบคุณหัวใจนะคะ จากพี่เล็กค่ะ superfood ที่ว่าคือถ้า food ธรรมดาก็คืออาหารถูกไหม superfood มันโอ้โหมันซูเปอร์เพราะมันสุดยอดมากๆเลย <laughs> ทุกคนมันดีมากเลย ดีต่อใจดีต่อกระเพาะดีต่อลำไส้ดีต่อทางเดินอาหาร ดีต่อโรค ดีต่อร่างกาย เพราะมันไปช่วยซ่อมแซมฟื้นฟู ส่วนที่เจ็บป่วยสึกหรอค่ะ ซึ่งพอมีสาหร่ายเซลล์เดียวที่เป็น superfood ชนิดนี้มีคลอโรฟิลสูงมากๆนะคะ ก็เลยทำให้มีประสิทธิภาพในการที่จะสามารถดูดซึมเอาออกซิเจน หรือดูดซึมอาหารนะคะ เข้าไปในร่างกายได้ดีนะคะ ร่างกายก็สามารถที่จะซ่อมแซมเซลล์ได้แบบ superpower ทำนองนั้นนะคะ แล้วสิ่งเหล่านี้มันก็จะมาพร้อมคำที่เรียกว่า functional food นะคะ function ก็คือทำให้มันเกิดอะไรขึ้นได้ function ได้ เราต้องการฟังก์ชัน เราต้องการฟังก์ชันของร่างกายค่ะ ดังต่อไปนี้ค่ะ อันนี้เป็นคุณประโยชน์หรือฟังก์ชันของ Chlorella นะคะ สาหร่ายเซลล์เดียวตัวเล็กๆ แต่ว่าเอาให้กินเป็นช้อนกินเป็นพูนๆนะ <laughs> มันก็เกิดพลังใช่ไหม อันดับแรกเขาเรียกว่ากำจัดพิษโลหะหนักค่ะทุกคน ไอ้ที่มันตกตะกอนมันไปบูดเน่าอยู่ภายในร่างกายเราอ่ะ ส่วนใหญ่มันเกิดจากการสะสมสารพิษนะคะ ซึ่งพิษโลหะหนักก็เป็นอย่างหนึ่งที่มันตกค้างอยู่ในเลือดนะคะ แล้วก็อวัยวะภายใน อันที่สองเราเรียกว่ากำจัดพวก เอ่อ บางคนรับ chemical เยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยาเคมีที่รักษาโรคต่างๆนะคะ หรือสารเคมีที่มันอยู่ในอากาศ อันนี้ไม่อยากจะเซเลยว่ามลภาวะทางอากาศนี่หนักมากนะคะ ทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เป็นฝุ่นจิ๋วฝุ่นพิษนะคะ ต้องบอกว่านำมาซึ่งอาการไอเรื้อรังชนิดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน คือมันเยอะมากเลยทุกคน สวัสดีคุณแปด แปด โอ ซี ค่ะ ขอบคุณมาก ฝากแชร์นะคะ คืออย่างนี้ค่ะ อากาศเป็นพิษนะคะ เรารู้แหละว่าเราไม่ได้กินคลอโรฟิลหรือคลอเรลล่าเพื่อล้างซะทีเดียว แต่มันล้างในเลือดค่ะทุกคน พอล้างในเลือดสิ่งที่มันไปตกตะกอนอยู่ในเลือด มันก็ถูกเคลียร์ออกไปนะคะ อันที่สามก็คือ immune system หรือภูมิต้านทาน เอาเป็นว่า you are what you eat คุณกินของดีภูมิต้านทานคุณก็ดีแข็งแรงวันคุณก็ได้ซ่อมแซมส่วนที่ ว่าคุณออกแรงอากาศเสียทุกวันนะคะ หรือขอโทษนะคุณมีคู่มีแฟนเพศสัมพันธ์ บางทีมันก็ไปเอ็กซ์ตั้งใจอะค่ะนะคะ เราไม่ได้ว่าว่าใครนำเชื้อนะ แต่ความหมายหมายถึงว่ามันมีความเสี่ยงเชื้อหรือว่าก่อโรคนั่นเองค่ะ อ่ะ อันที่สี่ก็คือเราเรียกว่าดีต่อใจตรงเรื่องของลดน้ำหนักทุกคนหมอเมย์เขาเป็นที่ปรึกษาห้องลดน้ำหนักอยู่นะ ถ้ากินพวกสูตรคลอโรฟิลคลอเรราแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากกินอาหารเยอะ จะไม่อยากกินจุบจิบ จะรู้สึกว่าแบบปากมันไม่ได้รู้สึกว่าอยากกินขนมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะอิ่มนานขึ้น แล้วก็ในที่สุดก็ลดน้ำหนักได้ค่ะ อ่ะ มันก็ทำให้คุณเป็นไงคะ ดูเด็กไงจ๊ะ ดูสิคะ โอเคเนาะ <laughs> ก็คือหมายถึงว่าดูอ่อนเยาว์ คือถ้าเลือดดีนะคะ จะมีเลือดฝาด จะดูสุขภาพดี จะดูเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลนะคะ ดูไม่แก่ง่ายค่ะ ดูสดชื่นนะ อ่า แบบนี้เลยนะ ใครไม่เชื่อก็เดี๋ยวหมอเมย์จะจัดให้นะคะ พี่เล็กขา <laughs> โอเคค่ะ อ่า ข้อที่หกบอกว่าช่วยต่อสู้ อันนี้ถ้าคนที่ป่วยนะคะ เป็นโรคมะเร็ง หรือยังตกขาวมีความผิดปกติในช่องคลอดพวกนี้ก็ถือว่าเอาเป็นว่าต่อสู้กับเชื้อโรคร้ายแล้วกันนะ สู้กับเซลล์ที่มันบาดเจ็บนะคะ อ่า ข้อสุดท้ายเลยบอกว่า เอ่อ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดและคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยถูกควบคุมให้ลดลงนะคะ ไม่ต้องโอเวอร์ขึ้นมาเมื่อกินสูตรที่คือรสชาติของคลอโรฟิลและคลอเรราก็จะเหมือนกับน้ำผักจืดๆนะคะ ไม่หวาน แล้วก็ถ้าปรุงดีเนี่ยมันจะไม่ฝาดค่ะ มันจะไม่เหม็นเขียว ก็อย่างที่หมอเมย์บอกเราเติมเปปเปอร์มินต์เข้าไป อันนี้ก็จะกินง่ายนะคะ กินง่ายถ่ายคล่องสบายใจสบายตัวค่ะทุกคน อ่ะ พอรู้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพดีชีวียืนยาว แล้วก็เราก็อยากไปไหนก็ได้ไป อยากกินอะไรก็ได้กินนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมนะคะ เรื่องของตกขาวเนี่ยมันเป็นเรื่องอยู่ภายในก็จริง แต่เก็บเอาไว้ไม่ได้นะคะ ต้องรีบแก้ปัญหารีบจัดการ ถ้าคิดไม่ออกก็ทักมาที่หมอเมย์นะคะ ทาง inbox ทาง TikTok ก็ได้หรือทาง Facebook ก็ได้นะคะ ของ BTOPHARMACY แล้วก็มี call center นะคะ ของ Bito <coughs> ก็คือหมายเลข ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้า เก้าหกหกหก ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้า เก้าหกหกหก นะคะ โทรมาได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณพี่เล็กนะคะสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ใครมีคู่ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ตกขาวจัดการได้ก็มาปรึกษาหมอยาหรือว่าปรึกษาแพทย์ในกรณีที่จะมีการตรวจภายในนะคะ ก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปหมดเวลาแล้วค่ะพี่เล็กค่ะ แหมอยากจะอยู่คุยต่อกันยาวๆนะคะ แต่ว่าต้องไปหม่ำๆแล้วรอบดึก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ โดยเฉพาะทาง Facebook Live ด้วยนะคะ ขอบคุณทีมงานนะคะ เจนกิวนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ เดี๋ยวบ๊ายบายทาง Facebook ก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค